สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสู่ปี หนึ่งเก้าสี่หก เพื่อทำความรู้จักกับจักรยานที่แปลกประหลาดที่สุดคันหนึ่ง ในประวัติศาสตร์การออกแบบ นี่คือ Spacelander ไม่ใช่แค่ชื่อ แต่คือคอนเซปต์ จักรยานที่ดูเหมือนหลุดมาจากอนาคต ทั้งที่มันถูกออกแบบมาตั้งแต่ เจ็ดสิบ กว่าปีที่แล้ว เจ้าของไอเดียสุดล้ำนี้คือเบนจามินโบเดน นักออกแบบชาวอังกฤษที่ต้องการปฏิวัติวงการจักรยาน เขาเริ่มคิดค้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่หก เลยครับ ลองนึกภาพจักรยานทั่วไปในยุคนั้นสิครับ เหล็ก ทื่อๆ หนักๆ แต่ Spacelander มาพร้อมดีไซน์แบบล้ำยุค ไร้โครงสร้างเหล็กแบบที่เราคุ้นเคย หัวใจของมันคือเฟรมแบบโมโนคอกหรือตัวถังแบบชิ้นเดียวทำให้ดูเหมือนเป็นชิ้นเดียวไร้รอยเส้น แถมยังใช้วัสดุที่น่าทึ่งในยุคนั้นด้วยครับ ใช่ครับ Spacelander ผลิตจากไฟเบอร์กลาส ซึ่งเป็นวัสดุที่เบา แข็งแรง และขึ้นรูปทรงได้ง่ายมากๆ สำหรับปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ที่เริ่มผลิตจริง ถือว่าล้ำสุดๆ ครับ ตอนที่มันเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าสี่หก ในงาน Britain Can Make It ผู้คนฮือฮากันมาก มันโดดเด่นสะดุดตาจนทุกคนต้องเหลียวหลังมอง ความงามของมันไม่ใช่แค่ความแปลก แต่คือความลื่นไหลของเส้นสาย ที่สะท้อนถึงยุคอวกาศที่กำลังจะมาถึง แม้จะยังไม่เริ่มผลิตจริงจังตอนนั้น แต่กว่าจะเข้าสู่สายการผลิตจริง ๆ ก็คือปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ในอเมริกา ซึ่งใช้ชื่อว่า Spacelander เพื่อต้อนรับยุค Space Race ที่กำลังมาแรง น่าเสียดายที่มันไม่ประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์เท่าที่ควร มีการผลิตออกมาเพียง ห้าร้อย คันเท่านั้นเอง ถือว่าน้อยมากๆครับ ด้วยเหตุผลนี้เอง Spacelander จึงกลายเป็นหนึ่งในจักรยานที่หายากที่สุด และเป็นที่ต้องการของนักสะสมทั่วโลก มูลค่าของมันพุ่งกระฉูดครับ ทุกๆ รายละเอียดของ Spacelander ตั้งแต่เฟรม แฮนด์ไปจนถึงล้อ ล้วนแต่ได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดี แสดงถึงวิสัยทัศน์ที่ก้าวหน้าของโบเดน แม้จะไม่ใช่จักรยานที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันมากนัก แต่ Spacelander ก็คือตัวอย่างของงานออกแบบที่กล้าหาญและไม่เหมือนใคร มันไม่ใช่จักรยาน แต่มันคือชิ้นงานศิลปะ มันคือประวัติศาสตร์ มันคืออนาคตที่ถูกคิดขึ้นมาแล้วในอดีต Spacelander จักรยานไฟเบอร์กลาสสุดแปลกตาที่ยังคงสร้างความประหลาดใจให้เราจนถึงทุกวันนี้ แล้วคุณล่ะครับ ชอบจักรยานคันนี้ไหม คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องฟังฉันสิเธอ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ